เทียมช่อง 51 วันนี้ความเคลื่อนไหวหลายเรื่องเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ความเคลื่อนไหวนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับสินค้าของ Voice TV นะครับหมูแผ่นตาสว่างนะครับราคาปกติ 49 บาทนะครับแต่ว่าถ้าท่านซื้อตอนนี้นะครับซื้อ 5 แถม 1 นะครับรวมทั้งค่าส่งฟรีด้วยนะครับทำไมแนะนำเพราะว่า 1 เป็นของคุณภาพดี 2 เป็นของที่กินแล้วอร่อยนะครับ3 เป็นของที่ราคาย่อมเยานะครับ4 เป็นของที่ถ้าท่านผู้ชมแกะออกมาแล้วจะเห็นว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่ผมเคยแกะท่านผู้ชมดูหลายครั้งแล้วนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณยาวเท่าขนาด 1 นิ้วนางนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำกันนะครับสำหรับแฟนๆรายการ Overview นะครับแฟนๆรายการ Voice TV หรือว่าแฟนๆรายการตาสว่างส่วนหมูจะใส่แว่นหรือเปล่าอันนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของหมูที่เกิดมาหน้าเหมือนคนแล้วไปอยู่บนซองนะครับแต่ว่าสินค้าของ Voice TV เนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพดีนะครับสีชมพู original ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสีแดง spicy สีดำหมาล่ากำลังกระฉูดตามมานะครับ 021148114 รวมทั้งซื้อได้ที่เพจ Voice Plaza และ LINE ของ Voice Plaza นะครับย้ำว่าราคาปกติ 49 แต่ถ้าซื้อตอนนี้ซื้อ 5 แถม 1 ราคาเฉลี่ยเหลือ 40 บาทค่าส่งฟรีทั่วประเทศนะครับซื้อแล้วฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากหลานทั้งประเทศรีบๆซื้อตอนนี้ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับส่วนเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองวันนี้นะครับปัญหาธุรกิจปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองยังคงเป็นปัญหาใหญ่ ของประชาชนต่อไปขณะที่ปัญหาการเมืองเรื่องการแย่งอำนาจของรัฐบาลก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับในช่วงนี้ไปไหนมาไหนคนบ่นเรื่องข้าวของแพงกันเยอะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องข้าวของแพงแล้วนั้นความรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนก็ยังคงเกิดขึ้นในใจคนจำนวนมากภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่เน้นไปเรื่องการจัดปาร์ตี้สังสรรค์นั้นเป็นเรื่องซึ่งประชาชนไม่ค่อยจะอภิรมย์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า 7-8 ปีมานี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าเวลาเรามีความทุกข์คนไทยมีความทุกข์ไม่ค่อยมีใครมองเห็นรัฐบาลเป็นที่พึ่งหรือทางออกของความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องโควิดก็ดีหรือเรื่องเศรษฐกิจก็ดีนั้นถือว่าเป็น2เรื่องที่ทำให้คนรู้สึกว่ามองไปยังทำเนียบรัฐบาลแล้วนั้นสิ้นหวังหดหู่นะครับมองไม่เห็นอนาคตพูดภาษา เก่าหน่อยก็คือมองไปข้างหน้าสิ่งที่เห็นมีแต่ฝาโลงนะครับขณะเดียวกัน ความรู้สึกว่ารัฐบาลไม่ใช่ทางออกก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาเป็นแรงกลับไปสู่ความรู้สึกว่าแล้วใครล่ะคือทางออกและแน่นอนว่า ในยุคหนึ่งความเชื่อว่าธนาธรอาจจะเป็นทางออกรุนแรงทำให้เกิดกระแสการพุ่งทะยานของอนาคตใหม่ส่วนตอนนี้นะครับหลังจากธนาธรถูกตัดสิทธิ์ไปนั้นกระแสเรื่องคุณทักษิณคือทางออกรุนแรงจากความเห็นของคุณทักษิณในเรื่องคลับเฮาส์เรื่องต่างๆนานานะครับแต่คุณทักษิณนั้นแน่นอนว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองในประเทศไทยได้ดังนั้นกระแสการเมืองตอนนี้พรรคเพื่อไทยกลับมากระแสแรงสมกับการเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งเพื่อไทยไม่ได้ร่างหรือว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ซึ่งก็เกิดจากการรัฐประหารพรรคไทยรักไทยนะครับเพื่อพลังประชาชนหรือไทยรักไทยภาค 2 ก็ชนะหลังจากนั้นมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในปี 62 จากรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งก็มาจากการรัฐประหารพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยก็ชนะอีกแต่คราวนี้ไม่ได้ตั้งรัฐบาลเพราะคนเขียนกติกานั้นเปิดท้ายพลเอกประยุทธ์ตั้งน้องตัวเองมาเลือกตัวเองเป็นนายกตั้งเพื่อนร่วมรุ่นจปรมาเลือกได้แต่ว่าโดยภาพรวมนะครับก็คือตลอด 20 ปีที่ผ่านมาจาก 2544 จนถึง 2565 มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ไทยรักไทยชนะพลังประชาชนชนะเพื่อไทยชนะดังนั้นกระแสสังคมมองว่านี่คือทางออกของประเทศคุณทักษิณยังคงเป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจดีอยู่นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวที่ร้อนแรงทะลุเพดานเกินความคาดหมายคือการจัดกิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยครอบครัวเพื่อไทยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยแต่เป็นกิจกรรมที่พรรคเพื่อไทยหาทางออกในเวลาที่รัฐธรรมนูญ60 นั้นทำให้การเป็นสมาชิกพรรคยุ่งยากค่าใช้จ่ายเยอะจนทำให้มวลชนกับพรรคหรือผู้ศรัทธาพรรคกับพรรคมีความเหินห่างกันเพื่อไทยเสนอแนวคิดครอบครัวเพื่อไทยเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับเพื่อไทยไม่ต้องเป็นสมาชิกพรรคแต่สามารถร่วมมือกับพรรคร่วมงานกับพรรคได้อาจจะพูดได้ว่าเป็นช่องทางในการ ขยายสมาชิกแบบไม่ต้องเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็ทำให้สมาชิกนั้นอาจจะเป็นเหมือนกับคนเสื้อแดงในอดีตที่กลายเป็นขุมพลังสำคัญที่ทำให้แม้กระทั่งคุณสุเทพเองนะครับเคยพูดไว้ในการเลือกตั้งปี 54 แบบไม่เป็นทางการหลายคนคงพอจะรู้ว่าคุณสุเทพตอนที่ยังเป็นเลขาประชาธิปัตย์นั้นพูดตลอดว่าสิ่งที่ทำให้ประชาธิปัตย์แพ้เพื่อไทยหลังจากที่มีการปราบปรามคนเสื้อแดงแล้วนั้นก็คือมีมวลชนคนเสื้อแดงไปเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับดังนั้นความแข็งแกร่งของเพื่อไทยคือการมีฐานมวลชนที่ผูกพันกันมานานครอบครัวเพื่อไทยวางอยู่บนยุทธศาสตร์นี้นะครับคนสำคัญของเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคุณประเสริฐหรือว่าหมอชลน่านย้ำประเด็นนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเห็นภาพของเพื่อไทยซึ่งย้ำตลอดอย่างหนักแน่นว่านี่คืออดีตจากไทยรักไทยนี่คืออดีตจากพลังประชาชนนี่คือพรรคซึ่งเมื่อเป็นรัฐบาลนั้นสามารถบริหารนโยบายตามที่คาดหวังไว้ได้เสมอพูดอะไรทำได้นะครับอันนี้คือจุดแข็งของเพื่อไทยที่ อาจจะพูดได้ว่าพรรคอื่นยังไม่มี1ชนะเลือกตั้งตลอด2นอกจากชนะเลือกตั้งตลอดนั้นทำนโยบายตามที่พูดไว้ได้ทุกเรื่องซึ่งพรรคอื่นตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอย่างเพื่อไทยดังนั้นจุดแข็งของเพื่อไทยบวกกับการขึ้นเวทีของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาวของคุณทักษิณนามสกุลชินวัตรนั้นทำให้ตอนนี้กระแสอุ๊งอิ๊ง fever แรงเกินคาดนะครับอาจจะมีบางคนบอกว่าอายุน้อยเกินไปแต่อายุน้อยอาจจะไม่ใช่ปัญหาของคนยุคนี้นะครับเพราะตอนนี้โลกก็มองหาคนที่อายุน้อยเหมือนกันหมดที่สำคัญมากกว่าเรื่องอายุน้อยคืออุ๊งอิ๊งขึ้นไปแล้วบอกว่าจะประสาน DNA ไทยรักไทย กับพลังของคนรุ่นใหม่ทำให้เพื่อไทยยุคนี้นะครับพูดถึงเรื่องหลายเรื่องซึ่งเพื่อไทยในอดีตอาจจะไม่เคยพูดเช่นเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศความหลากหลายทางเพศหรือว่านโยบายผ้าอนามัยฟรีเป็นสวัสดิการประชาชนนะครับกระแสแรงขนาดไหนกระแสแรงขนาดที่ตอนนี้นะครับแทบทุกกลุ่มการเมืองถูกผู้สื่อข่าวขยี้ให้ตอบคำถามเรื่องอุ๊งอิ๊งมาแรงหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิรัตน์ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินนะครับทุกคนถูกรุมคำถามนี้เท่านั้นว่า มองยังไงกับกระแสทักษิณ fever มองยังไงกับกระแสอุ๊งอิ๊ง fever ดังนั้นกระแสแรงหรือเปล่าไม่ทราบแต่คำถามเรื่องกระแสแรงนั้นกลายเป็นคำถามที่พรรคการเมืองนะครับหรือองค์กรทางการเมืองต่างๆถูกขยี้ให้ตอบอย่างหนักหน่วงคุณสนธิรัตน์วันนี้นะครับพรรคสร้างอนาคตไทยออกมาพูดเรื่องความพร้อมของพรรคสร้างอนาคตไทยแต่สื่อไม่ค่อยสนใจเรื่องความพร้อมของพรรคสร้างอนาคตไทยกลับไปถามเรื่องพรรคเพื่อไทยเปิดตัวอุ๊งอิ๊งว่าพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับซึ่งอยากจะพูดเรื่องความพร้อมของตัวเองนี่คิดยังไงนะครับคุณสนธิรัตน์ก็บอกว่ากระแสของคุณอุ๊งอิ๊งและทักษิณ fever นั้นไม่ได้กังวลใจอะไรนะครับแต่ต้องทำตัวเองให้พร้อมให้ประชาชนเชื่อมั่นให้มากที่สุดนะครับเช่นเดียวกับคุณอนุทินนะครับซึ่งก็เป็นรองนายกที่หลายคนมองว่าหากพลเอกประยุทธ์มีอันเป็นไปทางการเมืองคุณอนุทินตามระบบสามารถขึ้นมาเป็นนายกแทนได้หรือแม้กระทั่งหากมีการเลือกตั้งนะครับกระแสที่เชื่อกันว่าพรรคพลังประชารัฐหลายคนจะไหลไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนั้นก็รุนแรงมากเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็ออกมาพูดเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับว่าก็ดีที่พรรคเพื่อไทยมีการเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งแต่เพื่อไทยไม่ใช่พรรคเดียวที่มีการเตรียมพร้อมพรรคอื่นๆก็ต้องมีการเตรียมพร้อมเพราะนี่คือปีสุดท้ายของรัฐบาลแล้วก็นักข่าวถามต่อคุณอนุทินว่าคิดยังไงที่มีคุณอุ๊งอิ๊งมาคุณอนุทินบอกว่าเป็นเรื่องดีอย่าไปดูแค่ว่าเป็นลูกคุณทักษิณต้องมองความเป็นคนรุ่นใหม่ความรู้ดีครอบครัวก็ดีน้องมีความตั้งใจในการรับใช้บ้านเมืองถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีดังนั้นก็เป็นปฏิกิริยาที่ค่อนข้างไปในเชิงบวกหรืออย่างน้อยก็ไม่มีการตั้งคำถามในเชิงกระแนะกระแหนเมื่อเทียบกับ ขุนพลทางการเมืองซึ่งเป็นคนข้างกายของพลเอกประยุทธ์ที่ออกมาโจมตีคุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นกลายเป็นคำถามว่าหลังจากนี้เราจะเห็นการขยับทางการเมืองการจัดพันธมิตรใหม่ๆทางการเมืองหรือไม่ในเมื่อหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับคำตอบของหัวหน้าพรรคต่อ คุณอุ๊งอิ๊งนะครับซึ่งคนมองว่าอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าอย่าเพิ่งมาคุยเรื่องนี้กันเนี่ยนะครับคุณอนุทินบอกว่าเรื่องของการร่วมมือนั้นก็ ต้องยึดตามผลเลือกตั้งนะครับต้องยึดตามระบบประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ ถามต่อว่าคุณแพทองธารเป็นนายกได้หรือไม่คุณอนุทินก็บอกว่าถ้าใครตั้งใจทำก็เป็นได้หมดเห็นน้องมาตั้งแต่ประชุมนานาชาติเอเปกแล้วความขัดแย้งระหว่างคุณทักษิณกับเนวินคุณเนวินเป็นยังไงนะครับ คุณอนุทินบอกว่าการเวลาคนอายุมากขึ้นเท่าที่ทราบไม่มีอะไรกันไม่ได้มีการพบปะพูดคุยกันนะครับถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์จะเป็นแกนนำรัฐบาลได้หรือไม่คุณอนุทินยอมรับว่าถ้า250ขึ้นเกิดเพื่อไทยแลนด์สไลด์จริงเขาก็สามารถจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้นะครับซึ่งก็เป็นท่าทีที่น่าจับตามองนะครับว่าการขยับครั้งนี้ของเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปพลังประชารัฐนะครับชัยวุฒนาคมานุสรณ์บอกว่าเพื่อไทยชูอุ๊งอิ๊งเป็นการตอกย้ำแบรนด์ทักษิณซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าในสมรภูมิการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนี่คือปฏิกิริยาของนักการเมืองหลายฝ่ายต่อการเข้ามาของลูกสาวของคุณทักษิณนะครับซึ่งก็ต้องมองต่อไปว่าหลังจากนี้ไปนั้นแรงตอบรับมีแรงถล่มต้องมาอย่างแน่นอนนะครับคมหอกคมดาบที่จะมาหลังจากนี้นั้นจะทำให้คุณอุ๊งอิ๊งถอดใจถอนตัวหรือว่าแตะเบรกเรื่องการเมืองหรือเปล่านะครับตอนนี้การเปิดตัวยังไม่มีการออกมาจัดหนักแต่ว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวสักพักนะครับกลุ่มจัดหนักจะต้องทยอยออกมาถล่มทีละคนทีละคนอย่างแน่นอนดังนั้นตอนนี้สถานการณ์การเมืองเป็นสถานการณ์ใหม่แล้วนะครับมีปัจจัยใหม่ที่อาจจะทำให้การยุบสภาเร็วหรือช้าความพยายามของกลุ่ม3ปอในการอยู่ต่ออาจจะได้รับการสั่นสะเทือนจากการเมืองณเวลานี้นะครับส่วนสถานการณ์นอกประเทศไทยนะครับวันนี้มีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับเรื่องของเครื่องบินจีนนะครับสายการบินไชน่าอีสเทิร์นวันนี้โบอิ้ง737 ดิ่งตกพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ132 รายตอนแรกเข้าใจกันว่าเป็น133แต่มีเหตุปาฏิหาริย์สำหรับผู้โดยสารคนหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือมีการยกเลิกไฟล์นะครับดังนั้นผู้โดยสารรายนี้รอดไปอย่างหวุดหวิดนะครับจุดที่ตกนั้นเป็นเมืองอู่โจวในเขตปกครองตัวเองกวางสีทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะครับเครื่องบินเที่ยวดังกล่าวออกจากสนามบินคุนหมิงยูนนานเวลาบ่ายโมง 15 นาทีมุ่งไปที่เมืองกวางโจวกวางตุ้งทางตอนใต้นะครับ สื่อท้องถิ่นรายงานนะครับว่าเครื่องบินตกครั้งนี้ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามบนพื้นที่ภูเขายังไม่สามารถยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตได้แต่เปลวไฟลุกท่วมขนาดนี้หลายคนกังวลว่าคงจะไม่มีคนรอด China Eastern Airlines เป็นสายการบินที่เคยประสบอุบัติเหตุตก3ครั้งนะครับครั้งแรก2547อีก2ครั้งในปี 2536 นี่คือสถานการณ์ในประเทศจีนเกิดเหตุเครื่องบินซึ่งทั่วโลกคาดหวังว่าทุกคนจะรอดนะครับแต่ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับขณะเดียวกันที่ในยูเครนนะครับการประกาศของปูตินการประกาศของรัสเซียว่าขอให้ยูเครนยอมจำนนในกรณีเมืองมาริอูโปลซึ่งเป็นจุดที่กองทัพรัสเซียโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับวันนี้ต้องถือว่ารัสเซียล้อมยูเครนบุกยูเครนเข้ามาสู่สัปดาห์ที่3เกือบจะครบ1เดือนแล้วนะครับแต่ว่ายังยึดยูเครนไม่สำเร็จสถานที่ทางยุทธศาสตร์หลักตอนนี้คือมาริอูโพลนั้นกองทัพรัสเซียพยายามจะโจมตีแล้วก็ สัญญาณว่าเมืองแตกมีสูงทางรัสเซียมีการข่มขู่นะครับว่าขอให้ ยูเครนยอมจำนนนะครับไม่อย่างนั้นจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นกับยูเครนปรากฏว่ายูเครนไม่ยอมจำนนนะครับมาริอูโพลซึ่งถูกโจมตีโดยรัสเซียตั้งแต่กรณียิงถล่มที่หลบภัยของเด็กกว่าพันคนหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนานานั้นทำให้วันนี้ตอนเช้าเคียฟกลายเป็นเหมือนกับทะเลเพลิงนะครับมีการยิงจรวดลงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ยิงต่อเนื่องในเวลากลางคืนด้วยนั่นก็คือการข่มขู่ของทางรัสเซียขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีการใช้ระเบิดความเร็วเหนือเสียงโจมตีในจุดซึ่งยังมีความ คาดเคลื่อนกันว่าตกลงเป็นคลังทหารคลังอาวุธจริงๆหรือว่าเป็นเพียงฟาร์มแห่งหนึ่งแล้วจรวดตกลงเป็นไฮเปอร์โซนิกจริงๆหรือว่าเป็นอิสแคนเดอร์ประยุกต์แล้วบอกว่าเป็นจรวดความเร็วเหนือเสียงยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ยังไม่เป็นที่ยุตินะครับแต่การโจมตีที่กรุงเคียฟถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงนะครับเพราะว่าเป็นการโจมตีช่วงกลางคืนนะครับจนถึงกลางวันเป็นการโจมตีกลางเมืองหลวงไฟท่วมนะครับในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งทำให้มีคนตายทันทีเป็นจำนวน6รายหรืออาจจะทะยาน8รายไปแล้วไฟไหม้ห้างที่ชื่อว่าศูนย์การค้าเรโทรวิลนะครับขณะที่นอกเหนือจากการถล่มห้างหรือว่าศูนย์การค้าต่างๆแล้วนั้น ผู้นำยูเครนตอบว่าการยอมแพ้รัสเซียหรือการที่รัสเซียข่มขู่ว่าให้ยอมแพ้ที่เมืองมาริโอโพลนั้นยูเครนปฏิเสธและผู้นำยูเครนบอกว่าต้องการจะเจรจากับปูตินแต่ย้ำ เช่นกันว่าหาก
До цієї війни нашу столицю Київ
การเจรจา ล้มเหลวนั้นอาจหมายถึงโลกเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่3นี่เป็นครั้งแรกที่
називали новим Києвом, порівнюючи нашу
มีการพูดอย่างนี้จากผู้นำยูเครนนะครับและ
і вашу відкритість, емоції
ย้ำว่า
і свободу наголошую.
หากยูเครนมีโอกาสได้เข้าเป็น สมาชิกนาโต้เชื่อเหลือเกินว่ารัสเซียจะไม่กล้าบุกยูเครนและเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่การเจรจาที่เกิดขึ้นตอนนี้ล้มเหลวนะครับผู้นำยูเครนบอกว่าถ้าล้มเหลวโอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3มีสูงมากนะครับจุดที่มีการระดมยิงของกองทัพ
Щирість людей
รัสเซียคือห้างสรรพสินค้านั้นเป็นจุดที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เพราะว่าสื่อจำนวนมากที่ยังอยู่ในรัสเซียซึ่งต้องย้ำว่าไม่ได้มีแค่สื่อตะวันตกหรือ CNN นะครับคนไทยจำนวนมากเข้าใจผิดอาจจะรู้จักแค่ CNN ก็เลยบอกว่าสื่อทั้งโลกมีแค่ CNN และคนที่ทำข่าวก็ล่อแต่ข่าว CNN จริงๆแล้วนั้นสื่อตะวันตกหรือสื่อตะวันออกที่อยู่ในยูเครนมีอีกเพียบนะครับผู้สื่อข่าวจำนวนมากรายงานคล้ายๆกันนะครับว่าจุดที่มีการถล่มเรื่องห้างสรรพสินค้านั้นเป็นจุดที่แผนการของรัสเซียจงใจจะทำนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพของห้างที่ถล่มจะเห็นว่าห้างไม่เหลือซากนะครับเปลวไฟลุกท่วมความตั้งใจของรัสเซียไม่ได้เป็นการยิงห้างดังกล่าวโดยบังเอิญแต่ต้องการจะทำให้คนยูเครนไม่มีอาหารกินนะครับเพราะห้างเป็นจุดที่กระจายข้าวปลาอาหารให้คนยูเครนที่ยังคงอยู่ในเมืองเคียฟสามารถจะยังชีวิตได้ต่อไปดังนั้น สื่อทั้งหมดเชื่อกันว่าทางการรัสเซียจงใจยิงกองทัพรัสเซียจงใจยิงเพื่อให้ยูเครนเผชิญปัญหาอดอยากอดตายไม่มีอาหารการกินจะกินทั้งเมืองทำไมมีการประเมินแบบนั้นเพราะว่าคู่ขนานไปกับการยิงโจมตีห้างสรรพสินค้าซึ่งเป็นจุดที่สต็อกอาหารของเคียฟนั้นมีรายงานนะครับโดยสื่อต่างชาติหลายที่ที่ยังอยู่ในยูเครนว่าเกิดเหตุการณ์ที่กองเรือของรัสเซียนะครับมีการโจรกรรมเรือเสบียง5ลำนะครับที่กำลังจะส่งข้าวนะครับเข้ามายังประเทศยูเครนที่ท่าเรือเมืองเบอร์ยาร์กนะครับมีรายงานว่ากองทัพเรือรัสเซีย5ลำกองทัพเรือรัสเซียนะครับได้มีการ จารกรรมหรือว่าจะเรียกว่ามีการลากจูงเรือเสบียงทั้งหมดที่จะขนอาหารเข้ามายูเครนออกไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเสบียงที่จะขนอาหารเข้ายูเครนถูกรัสเซียสอยไปเรียบร้อยแล้วขณะที่ในตัวเมืองหลวงจุดที่จะมีการส่งเสบียงนั้นก็ถูกทลายไปเรียบร้อยแล้วสถานการณ์ในยูเครนในเคียฟตอนนี้ถือว่าวิกฤตนะครับในจุดที่เป็นบ้านเรือนของประชาชนหลายจุดเกิดเหตุการณ์ที่ทหารรัสเซียนะครับถือปืนทุบตามหาประชาชนตามบ้านหลังต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งหลายจุดประชาชนรอลิฟต์อยู่นะครับเกิดระเบิดลงมาที่คาคิฟทำให้เกิดทั้งคันนะครับทั้งในลิฟต์ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็แทบจะต้องหนีตายกันจ้าละวันนะครับดังนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่กองทัพรัสเซียนะครับบี้คนยูเครนอย่างหนักหน่วงอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับการยิงเข้ามาในพื้นที่ที่อยู่อาศัยของประชาชนเป็นเรื่องจริงขณะที่ทางการรัสเซียหรือ IO รัสเซียพยายามเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารว่าทุกจุดที่ยิงนั้นเป็นที่ตั้งทางทหารแต่ท่านผู้ชมดูสภาพแบบนี้เองคนสะพายเป้อย่างนี้ไม่ใช่ทหารอย่างแน่นอนแม้กระทั่งจรวดที่หล่นการห้องครัวของบ้านประชาชนอย่างนี้ไม่ใช่ทหารอย่างแน่นอนดังนั้นปฏิบัติการทำลายพื้นที่พลเรือนแบบนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์หลักของรัสเซียไปเรียบร้อยแล้วในเวลาที่การต่อสู้ทางภาคพื้นราบนะครับระหว่างทหารราบหรือทางรถถังนั้นรัสเซียยังไม่สามารถ รุกคืบขึ้นมาได้นะครับต้องย้ำว่าปรากฏการณ์ของการบุกบ้านคนยูเครนเกิดขึ้นหลายจุดนะครับที่เคียฟเองมีการบุกเข้าไปเขตชานเมืองแล้วก็ยึดมือถือจับประชาชนชาวยูเครนขังไว้ในห้องใต้ดินด้วยนิวยอร์กไทมส์มีรายงานเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดว่าชานเมืองเคียฟนั้นทหารรัสเซียเกิดพฤติกรรมในลักษณะนี้แล้วคือยึดมือถือจับพลเรือนขังในห้องใต้ดินนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เคียฟส่วนกรณีของ โลกมีท่าทีต่อยูเครนอย่างไรก็ต้องจับตามองกันนะครับประธานาธิบดีไบเดนประกาศแล้วว่าวันศุกร์นี้จะเดินทางไปที่ประเทศโปแลนด์นะครับซึ่งก็เป็นชายแดนติดกับยูเครนแล้วก็เป็นประเทศที่ผู้นำของโปแลนด์เองนั้นเพิ่งจะเข้ามา พบกับนายกพบกับผู้นำของยูเครนนะครับพร้อมกับผู้นำอีก3ประเทศเพื่อแสดงความสมานฉันท์ของสหภาพยุโรปที่จะช่วยยูเครนต่อไปนะครับไบเดนบอกว่าไปโปแลนด์คราวนี้จะไปพบกับพันธมิตรของทุกชาติที่ฝักใฝ่สันติภาพว่าจะปกป้องยูเครนนะครับจากสงครามอยุติธรรมสงครามที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยรัสเซียอย่างไรนี่เป็นคำแถลงอย่างทางการของทำเนียบขาวนะครับข้อความค่อนข้างดุดันใช้คำว่า unjustified war ของรัสเซียนะครับขณะเดียวกันนอกเหนือจากการที่ประธานาธิบดีไบเดนจะเดินทางไปโปแลนด์แบบไม่เกรงกลัวความตายนั้นยังมีรายงานว่าผู้นำของประเทศอื่นๆที่อยู่ในละแวกเดียวกับยูเครนและรัสเซียนั้นเริ่มขยับแสดงท่าทีหนุนยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสโลเวเนียซึ่งเคยมีการส่งผู้นำไปพบกับผู้นำโปแลนด์ประกาศว่าจะส่งนักการทูตของตัวเองกลับไปที่เคียฟด้วยดังนั้นก็เป็นสัญญาณนะครับประเทศอื่นๆนั้นพร้อมจะหนุนเคียฟนะครับส่งนักการทูตของตัวเองไปแล้วท้าทายปูตินว่าถ้ามีนักการทูตของประเทศเหล่านี้คุณจะกล้ายิงหรือเปล่านะครับนี่คือท่าทีล่าสุดของ ประเทศต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับการโจมตีของรัสเซียนะครับทางฝั่งยูเครนยังเชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพในการตอบโต้ได้นะครับดังนั้นมีรายงานหลายจุดถึงความสูญเสียของกองทัพรัสเซียในมุมมองของยูเครนที่ถูกโจมตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพื้นราบนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางรถถังนะครับหรือการโจมตีของกองกำลังอาซอฟนะครับที่มีการระเบิดรางรถไฟหลายต่อหลายจุดดังนั้นยุทธศาสตร์ของยูเครนนั้นเน้นไปที่ยุทธศาสตร์ของการตัดเส้นทางการส่งเสบียงกำลังบำรุงของรัสเซียเน้นไปที่ยุทธศาสตร์การต่อสู้ทางพื้นราบนะครับแล้วก็ใช้กองทัพอากาศของยูเครนที่ยังมีอยู่นั้นโจมตีนะครับจุดที่พอจะโจมตีรัสเซียได้ซึ่งก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะสามารถใช้ยุทธศาสตร์แบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนนะครับส่วนทางการยูเครนนั้นมั่นใจว่ายุทธศาสตร์นี้น่าจะไปต่อได้นะครับตัวอย่างเช่นมีการแสดงความเห็นของที่ปรึกษาผู้นำยูเครนนะครับโพโดยักบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนรัสเซียยังไม่เข้าใจว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามนะครับในสมรภูมิแนวหน้าในทางการทหารในทางการทูตในเวทีเจรจาหรือในเวทีคว่ำบาตรนั้นรัสเซียไม่เหลือเพื่อนอีกแล้วนะครับขณะที่ยูเครนตอนนี้ยังมีเพื่อนทั่วโลกนะครับดังนั้นทางการยูเครนณเวลานี้เชื่อว่าตัวเองยังมีสิทธิชนะ รัสเซียอยู่ได้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ที่เชื่อว่าในระยะยาวนั้นยังมีความได้เปรียบยิ่งไปกว่านั้นนะครับทางการยูเครนประเมินว่าการที่กองทัพรัสเซียสูญเสียนายทหารคนสำคัญไปอย่างน้อย 6 นายนะครับนั่นคือนายพลทูซาเยฟนายพลเจราซิมอฟนายพลโคเลซิคอฟนะครับซูโคเทสกี้หรือว่ามิเจเอฟหรือว่าโมวิเชฟนะครับคนเหล่านี้เป็นนายทหารคนสำคัญทั้งสิ้นหรือแม้กระทั่งระดับนายพันที่สูญเสียนั้นแปลว่ากองทัพรัสเซียนั้นไม่มีความพร้อมในการรบนะครับแล้วก็มีจำนวนที่ได้เปรียบก็จริงมีขีปนาวุธที่ได้เปรียบก็จริงแต่ความพร้อมในด้านอื่นไม่มีนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ อาจจะตรงกับสิ่งที่ ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของสหรัฐก็ยังยืนยันว่ากองทัพรัสเซียไม่สามารถจะยึดเคียฟหรือคาคิฟหรือเมืองโอเดซาหรือเมืองหลักๆอื่นๆได้ต่อให้จะยึด มาริอูโพลไปได้แล้วก็ตามนะครับ สถานการณ์อาจจะต้องดูถึงการรบของรัสเซียซึ่งเป็นการรบค่อนข้างนอกรูปแบบนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นการใช้กองกำลังเชชเนียหรือกองกำลังอื่นๆหรือแม้กระทั่งการยิงที่ซูมี่นะครับมีรายงานว่ารัสเซียจงใจยิงที่ซูมี่ในบริเวณโรงงานเคมีซึ่งทำให้เกิดการทะลักของแอมโมเนียจำนวนมากที่อาจจะก่ออันตรายนะครับราวๆ50 ตันนะครับที่เป็นแก๊สพิษจากการยิงของกองทัพรัสเซียซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะทำให้พลเรือนชาวยูเครนนะครับที่อยู่ในเมืองซูมี่จะทำอย่างไรเมื่อเจอยุทธศาสตร์ของการเล่นวิธียิงแก๊สแอมโมเนียให้รั่วนะครับถึงจำนวน50 ตันนะครับผู้นำยูเครนตอนนี้ถือว่าเป็นผู้นำที่พยายามจะใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมรัสเซียนะครับเดินสายปราศัยเดินสายปาฐกถาในประเทศต่างๆผ่านโซเชียลนะครับเมื่อวานปาฐกถาต่อหน้าสภาเยอรมันเมื่อวานอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องใหญ่นะครับก็คือมีการปราศัยนะครับ ที่อิสราเอลเป็นการปราศัยออนไลน์แต่น่าสนใจว่าในการปราศัยของผู้นำยูเครนนั้น มีการเผยแพร่ภาพกลางแจ้งให้คนอิสราเอลได้ฟังด้วยผู้นำยูเครนคนนี้มีเชื้อสายยิวนะครับแล้วก็เขาพยายามจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่อิสราเอลจะต้องยุติท่าทีเป็นกลางในเรื่องนี้นะครับอิสราเอลควรจะมีบทบาทในการปกป้องยูเครนจากการถูกโจมตีโดยกองทัพรัสเซียนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วนั้น ยูเครนนะครับก็ซึ่งเป็นประเทศที่ให้ที่พักพิงกับคนยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั้นก็อาจจะไม่เหลือซากนะครับอิสราเอลจะมีบทบาทในเรื่องแบบนี้อย่างไรต้องจับตามองเพราะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นถือว่าเป็นกองทัพแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพแต่อย่างไรก็ดีก็ต้องจับตามองในด้านกลับด้วยเช่นกันว่าถ้ากองทัพอิสราเอลหรืออิสราเอลมีบทบาทในเรื่องแบบนี้นะครับชาติตะวันออกกลางหรืออิสลามจะมีท่าทีอย่างไรเพราะบทบาทของอิสราเอลกับอิสลามเองนั้นก็ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เบากันในบางประเทศนะครับสถานการณ์การไล่บี้นะครับ กลุ่มออลิการ์หรือว่าอำมาตย์รัสเซียต้องจับตามองอีกเช่นเดียวกันเพราะว่ากลุ่มอำมาตย์รัสเซียถือว่าเป็นขุมพลังที่ทำให้ปูตินนั้นสามารถปกครองประเทศได้ทั้งที่ productivity ในการแก้ปัญหาของประเทศหรือการทำให้คนจนรัสเซียรวยขึ้นนั้นสวนทางกับความมั่งคั่งของคนรวยรัสเซียที่พุ่งทะยานนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นโดยสื่อทั่วโลกหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นการเดียนหรือเทเลกราฟรีพับบิก้าสื่อชั้นนำ25 ค่ายนะครับตั้งทีมขึ้นมาตามล่าทรัพย์สินของกลุ่มชนชั้นปกครองรัสเซียที่จะคอยตรวจสอบว่าการยึดทรัพย์หรือการอายัดทรัพย์สินของนายทุนรัสเซียมหาเศรษฐีรัสเซียซึ่งเป็นฐานกำลังหลักในการสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินนั้นยังมีอะไรบ้างที่หลงหูหลงตาหรือไม่และสื่อเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Guardian นะครับหรือว่า Telegraph นั้นเป็นสื่อซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็น investigative journalist นะครับดังนั้นสมรภูมิใหม่กำลังเกิดขึ้นนั่นก็คือกองทัพสื่อที่กำลังตามล่าทั่วโลกว่าเครือข่ายปูตินนะครับระบอบปูตินมีทรัพย์สินมีความมั่งคั่งซุกซ่อนอยู่ที่ไหนและจะชี้เป้าให้นำไปสู่การอายัดทรัพย์สินคนเหล่านี้เพราะว่าคนเหล่านี้ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของระบอบปูตินนะครับซึ่งสื่อเชื่อว่าจะเป็นชนวนของการเกิดสงครามใหญ่หรือความขัดแย้งขนาดใหญ่นะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับที่ยูเครนและก็รัสเซียเดี๋ยวสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิก Voice TV VIP นะครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อในรายการ Overview สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกส่วนท่านที่ไม่ได้เป็นนะครับดูทางเพจของผมไปแล้วลองดูว่าสนใจจะเป็นสมาชิกหรือไม่สำหรับ แฟนๆหมูแผ่นนะครับก็ 021148114 ปกติ 49 แต่ซื้อตอนนี้ซื้อ 5 แถม 1 นะครับค่าส่งฟรีถึงสิ้นเดือนนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่กำลังดูเราทาง YouTube ขณะนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe เรานะครับ โปรด กด Subscribe เราเพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในทุกๆ